ถามมาอีกว่าเคยมีแม่ชีบอกว่าเคย ที่ฝึกสมาธิเนี่ยอยากได้ฌานอยากได้เป็นผู้วิเศษมีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิเดชเนี่ยความจริงแล้วมันไม่มีอะไร แล้วก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่มันจริงไหมครับ อันนี้ก็ว่าความจริงแล้วเนี่ยอย่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องมี เป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีชงมีฌานในหรอกก็ผู้เจริญสุขาวิปัสสโกเนี่ย เขาไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องอิทธิฤทธิอิทธิเดชเรื่องฌานเลยเลย ถ้าพวกจะเจริญฌานไปอยู่ในพวกที่เจริญสุขาวิปัสสโกพวกจะเจริญวิปัสสนาและล้วนเนี่ยจะโดนโจมตีอีกด้วย นะเพราะเขาไม่มุ่งเน้นตรงนั้นนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะสำเร็จพระอรหันต์ได้เราเจริญสติปัฏฐานสี่ ในการที่เจริญสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างเช่นดูลมหายใจหรือดูลมความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ย ในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีเนี่ยดูความรู้สึกเนี่ยสติสัมปชัญญะสองตัวในฐานทั้งสี่เนี่ย นะพอเรามีสติมันก็มีสมาธิถ้าเราเคยทำมาพวกฌานมาฌานก็ปรากฏถ้าเราเคยทำอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ก็ปรากฏตาทิพย์หูทิพย์อะไรปรากฏหมดแต่เขาไม่ได้ไปยึดไงเขาเอาสติ ตรงสัมปชัญญะไม่เอาสติ ถ้าพวกเจริญฌานเนี่ยมันมีสติตรงกับกสิณบ้างตรงกับไอ้ความสงบเจริญพุทโธบ้างอะไรแต่มีอะไรเนี่ยนะ ให้เป็นสมาธิแล้วมันก็เกิดรูปฌานสี่รูปฌานสี่แล้วก็ บางคนเคยเจริญกสิณนะก็เจริญองค์พระเจริญดูดวงแก้วเจริญแสงสว่างเจริญกสิณสีต่างๆระบบดินน้ำไฟลมอะไรเงี้ย มันก็เกิดผลตามตามกสิณนั่น นะแสดงฤทธิ์แสดงอะไรได้เนี่ยมัน ซึ่งผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้อง ต้อง นะไปไกลไปไปไปทำอย่างนั้นคือเจริญสติสัมปชัญญะเลย ในฐานดูลมหายใจก็ดีในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเดี๋ยวมันก็ ไอสิ่งเหล่านี้ที่เราเคยทำมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นตาทิพย์หูทิพย์เป็นฌานจิตสงบไม่สงบจิตฟุ้งซ่านอะไรก็ขึ้นอยู่กับ กิเลสกรรมวิบากของเราที่เราเคยทำมามันจะปรากฏขึ้นมาเอง เพราะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอย่างนั้นเพราะว่าอดีตชาติอาจจะเคยทำกันมาไม่รู้จักเท่าไหร่ละ เราเจริญแค่สติสัมปชัญญะสองตัวนะมันก็ไปนิพพานได้ นะพระพุทธเจ้าก็มีวาง นะไว้ในแบบนะ พระอรหันต์มีระบบต่างๆก็คือเป็นพวกสุขัยปัสสโกก็มีไม่ได้มุ่งหวังเรื่องอิทธิฤทธิอิทธิเดชอภิญญา นะปฏิสัมภิทาอะไรไม่ได้มุ่ง นะก็มุ่งเจริญสติสัมปชัญญะสองตัวเนี่ย ฉะนั้นนะเราทำไปเรื่อยๆพอถึงเวลาแล้วก็เราใช้อำนาจสมาธิเพียงแค่ประหารกิเลสแค่นั้นเอง นะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทำจิตให้แจ่มใสได้เห็นทุกข์กับความดับทุกข์สองตัวแค่นั้นนะ แต่ก็ก่อนที่มันจะประหารได้เด็ดขาดได้มันก็จะต้องมีช่วงหนึ่งกันแหละที่สมาธิเข้าไปถึงจุด แล้วมันถึงจะประหารได้